เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ปืน snipe มาครับ และบอกเลยว่าปืน snipe เกมนี้คือมันแรงมากอะนี่ วันนี้ผมได้ของเช่ามานะ แล้วก็ไปเช็คอินมาเมื่อกี้เนี่ยก็เลยได้ของเช่ามา แต่ก็เดี๋ยวมาลองใช้ดูครับ วันนี้เราก็มีปืนอันนี้เนี่ย นี่ มาลอง scope ดูดิ และมันก็สามารถยิงได้ไกลนะ แต่ว่ากระสุนปืนนี่คือผมมีน้อยมากอะ่ะ และผมก็ยังไม่สามารถ craft ได้นะ นี่ครับเป็นกระสุน snipe เนี่ย และ damage ปืนมันนี่คือบอกเลยว่าโคตรแรงอะ่ะพันกว่านะ แบบว่าถ้าผมใช้แล้วผมไปแบบไป raid บ้านคนเนี่ยแป๊บเดียวก็พังละ เดี๋ยวมาลองใช้ดูครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 20 กว่านัดนะ นี่ ไป เดี๋ยวมาลองใช้ดูครับปืน snipe เราเนี่ย และผมก็ยังไม่เคยใช้เลย แต่มันก็ได้มาจำกัดเวลาด้วยเนี่ย แล้วก็ต้องไปรีบใช้นะ มา แล้วก็ต้องไปแค่นี้เลยครับกระสุนก็มีน้อยเนี่ย แล้วก็ไม่มีเพิ่มละ เดี๋ยวไปลองเจาะบ้านดูครับ แล้วก็จะใช้ปืน snipe นี่เลยนะ แล้วก็มาดูว่าจะแรงเปล่าไป แถวบ้านผมนี่คือมันก็มีบ้านที่แบบว่าบ้านรวยอยู่อะ เดี๋ยวไปลองเจาะดูนะ ตอนนี้ผมไม่มีระเบิดเลยในตัวเนี่ย แล้วก็ มีแค่ปืน snipe นี่เลยครับ นี่ เดี๋ยวเอาบ้านนี้เลย เป็นบ้านเลเวล 14 แล้วก็ความมั่งคั่งนี่คือ 70,000 กว่า บอกเลยว่าโคตรรวย แต่ก็ผมว่าผมน่าจะเจาะได้แป๊บเดียวอะแต่ก็เดี๋ยวมาลองเจาะดู แต่ว่า snipe นี่คือมันจะแรงหรือเปล่านะ แต่บ้านนี้คือเหมือนกับผมจะเคยมาส่องแล้ว แล้วก็พอมีกล่องอยู่นะ เราน่าจะได้มาถ้ามันไม่เปลี่ยนนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองดู snipe เราก่อนละกัน เดี๋ยวมาลอง test ดูนะ สมมติว่าถ้าผม craft ปืนนี้ได้นี่คือแล้วก็ เราน่าจะ raid บ้านคนได้แบบง่ายๆอ่ะ มันก็ยิงแรงมากนะ ดูดิ นี่ แล้ว scope นี่คือก็เป็นคูณ 6 ด้วยนะ เอาเรื่องจริง มา เดี๋ยวเราก็มาลองปีนเลยก็เดี๋ยวไปเข้าในบ้านมันดูอะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาปืน snipe ยิงดูนะ นี่ แล้วในบ้านนี่คือก็มีป้อมปืนด้วยครับ แล้วก็เอาเชือกปีนมาแล้วก็เดี๋ยวปีนเข้าไปเลย นี่ครับ ข้างหน้าบ้านก็มีป้อมปืนอยู่นะ อย่างนี้เราก็น่าจะเล่นยากหน่อย เดี๋ยวมาวันนี้ก็จะมาลองปืน snipe มาละ หลายบ้านนี้คือเป็นบ้านเหล็กด้วยครับดูดิ ยิ่งเป็นบ้านเลเวลเยอะๆเนี่ยมันก็ จะอัพบ้านเป็นสูงๆได้นะพวกเหล็กแล้วก็ไฮอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่บ้านนี้ก็เป็นบ้านเหล็กนะ ไม่รู้ว่าจะเจาะได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องลองดู มา ที่ผมจะเจาะนี่คือว่าเป็นชั้น2นะมันจะเห็นกล่องอยู่ครับ นี่ ตอนนี้กล่องก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะเจาะตรงหน้าต่างนี่เลยนะ แต่บ้านนี้ก็รวยด้วยเนี่ยเดี๋ยวมาลองดู เดี๋ยวมาดูครับว่ากี่นัดนะ อันนี้ก็2นัด แล้วก็เจาะไป แล้วก็3นัด 4แล้วก็5นัดครับ ไปต่อนะ โอ้ยแล้วดูดิพังแล้วว่ะ พังโคตรง่ายอ่ะอันนี้ที่ผมใช้ไป6นัดน่ะ เอาเรื่องจริง อะไรบ้านนี้คือมันก็น่าจะอัพเยอะด้วยนะแต่ก็ พังง่ายครับเพราะว่า มันก็ปืนแรงมากอ่ะ แล้วก็ปีนขึ้นไปชั้น2นะ ปึ๊บ โอ้ยโอ้โห แล้วติดป้อมปืนด้วย แต่ก็ดีที่เรามีเยอะครับมา นี่แล้วก็เจอกล่องเขียวแล้วนะแต่ก็กล่องเดียว มาเดี๋ยวมาเจาะต่อ ปกติคือแล้วก็หน้าต่างนี่คือผมใช้ไป6นัดนะก็ถือว่าน้อยนะ และก็พังป้าย นี่ไงตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าถ้าผมไม่ scope นี่คือ damage มันจะ bug นะ ตอนที่เราจะยิงนี่คือเราก็ต้องเปิด scope ด้วยครับดูดิอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือเม็ดเดียวอะ เม็ดเดียวนี่คือกล่องพังเลย แรงจริง แต่ว่า ตอนนี้กระสุน snipe ผมนี่คือมันหมดเลยครับ แล้วก็ต่อด้วย AK แล้วกัน แต่ผมก็สามารถจะซื้อได้นะเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะลองกดซื้อดูครับตอนนี้ผมพอมีไอ้นี่อยู่ที่มันซื้อได้เนี่ย เดี๋ยวยิงไป แต่ว่าแรงจริง snipe เราเนี่ย ผมนี่คือตั้งตารอเลยวันที่เราจะ craft ได้เนี่ย แล้วก็จะได้ใช้นะ และก็เรียบร้อยครับไม่พังว่ะ แล้วก็มาซื้อกระสุน snipe นี่ครับ มันก็ซื้อได้ อันนี้มันก็ได้ฟรีนะเราก็ไปทำภารกิจทำ quest เนี่ยมันก็ จะได้เพชรเมื่อกี้มา แต่ผมก็เอาซื้อกระสุน snipe เลย มาเดี๋ยวมาลองยิงดูครับ แล้วก็ต้องเปิด scope ด้วย แล้วก็ปั้ง โอ้โห ดูดิ เม็ดเดียว แต่ก็ไม่เจอของนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อ เสียดายว่าที่เราของน้อยเนี่ย มา เดี๋ยวมาดูครับว่าประตูกี่นัด มันก็คือ damage bug อันนี้คือ2 3 นัด ผมว่า 5 นัดน่ะ แล้วก็ นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย แล้วผมเจอตู้เซฟว่ะ แต่ก็ เราก็ไม่มีปัญญาพอที่เราจะพังได้นะ เราไปหาก็กล่องอื่นดีกว่า หรือว่าจะเจอกล่องหรือเปล่านะ แล้วก็มาด้วยของน้อยเองเนี่ย อันนี้คือมีเพดานเหล็กอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วข้างล่างก็มีป้อมปืนครับ ตรงนี้ก็มีประตูนะ แล้วก็เจาะได้ ไม่รู้ว่าจะมีกล่องหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ แต่ก็ต้องลองดู โอ้โห แล้วดูดิ เมื่อกี้ที่คือเม็ดเดียวอ่ะ แล้วก็3นัดครับ แล้วก็พังไป แต่ก็ ไม่มีกล่องเช่นเคยนะ ว้าเดี๋ยวไปลองดูชั้นล่างอ่ะ นี่ แล้วชั้นล่างนี่คือก็มีห้องเหล็กนะ แล้วก็เจาะไม่ได้ครับ กระสุนก็ใกล้หมดแล้วด้วยเนี่ย มา เดี๋ยวมาดูกล่องนี้ มีของเยอะไหมโอ้โห และดูครับ อันนี้คือแค่กล่องเดียว และของนี่คือเยอะมากอ่ะ แต่ก็ได้กระสุนปืนนี้คือมา600กว่า แต่เราก็ไม่มีปืนมันนะ แต่ก็ได้เยอะจริง ปะกลับบ้านเราครับ ตอนนี้เราก็มา test ปืน snipe นะ บอกเลยว่ามันแรงจริงอ่ะ ประตูเมื่อกี้ที่คือผมยิงไปก็6นัดก็มีพังนะ 3นัดอะไรงี้ โอ้โห แรงจริง มา ไว้เราก็ค่อยอัปเกรดครับ พอเลเวลเยอะๆเนี่ย มันก็น่าจะทำได้นะ นี่ เดี๋ยวมากลับบ้านเราอะไรก็ เดี๋ยวมาทำพวกกระสุนปืน AK อะไรก็เดี๋ยวไปหาเจาะบ้านคนต่อนะ อันนี้ก็พอทำได้ครับ พวกกระสุน AK เนี่ย อันนี้ก็เป็นของที่มันให้ครับ แล้วก็ต้องทำ quest ตามที่มันต้องการเนี่ย เป็นภารกิจมันนะ ไปครับ ตอนนี้เราก็เจอบ้านสวยแล้ว และบ้านนี้คือเป็นบ้านเลเวล 12 เลยก็ ความมั่งคั่งนี่คือ 80,000 อ่ะ บอกเลยว่าโคตรเยอะอะ มาลองเจาะดูหน่อยแล้วกันแล้วก็มาด้วยกับกระสุน AK เนี่ย แล้วก็จะเจาะด้วยปืน AK นะ ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่า แต่ก็ต้องลองดูครับ โอ้ย เมื่อกี้นี่คือขึ้น damage นะนี่ครับโอ้ย แล้วตรงนี้ก็มีเรือนะแสดงว่า ไอ้เกาะที่ผมมานี่คือมันมีคน raid อยู่นะ เอาแล้วว่าเราได้เจอของดีแล้ว แล้วดูเรือที่มันมาดิ เป็นเรือโจรสลัดเลยเนี่ยของจริง แสดงว่าโหดพอตัวมา มาลองดูครับ ไม่รู้ว่าผมจะยิงเข้าหรือเปล่านะ ยิ่งเป็นคนที่แบบว่าเล่นนานๆเลยก็มีของเยอะนี่คือแบบเรายิงแทบไม่เข้าอ่ะ แต่ก็เดี๋ยวมาลองดูป่ะ นี่ ตอนนี้เจอแล้วครับและมันก็อยู่ในบ้านหินนี้เนี่ย เอาเรื่อง ดูดิ และมันก็ใช้ปืนอะไรก็เจาะอยู่นะ และดูดิคือโคตรแรงอะ เม็ดหนึ่งนี่คือมี200 400แล้วก็800แป๊บเดียวพังอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็มารอดูมาแล้วกันครับตอนที่มันออกมาเนี่ยเพราะว่า ผมก็คงทำอะไรไม่ได้ละ แล้วก็อย่างนี้คือเรามาเคาน์เตอร์เลย เผื่อว่าผมยิงมันได้นะแล้วก็จะได้ของมา เฮ้ยมาแล้วดูดิ เมื่อกี้มันออกมาครับแต่ก็ มาตกนอกรั้ว แต่ก็อยู่ข้างในนี้นะ นี่ โอ้โหแล้วดูดิมันยิงต่อ แต่ว่าตอนนี้ผมก็มีเชือกปีนครับแล้วก็ปีนได้แค่รอบเดียวอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูปะ แล้วก็ไปฟึบ โอ้โหเจอของแล้วว่ะ โอ้ยของเยอะ มา ตอนนี้ผมเปิดเลยครับ อ่ะเฮ้ยแล้วผมตายก่อนวะโอ้โหอุตส่าห์เปิดตั้งนานน่ะ แล้วมันนี่คือส่วนผมแค่นิดเดียวแล้วผมตาย แต่เมื่อกี้นี่คือเลือดมันก็น้อยเลยนะ เสียดายว่ะแล้วก็ตัวบางไปแล้วก็ปืนเบานะ มาเดี๋ยวไปใหม่ เอาเรื่องจริงเจอคนที่แบบว่าของตึงอะ โอ้ย อันนี้คือเสียงแถวๆเราครับ เฮ้ยแล้ว โอ้โห และถามจริง ผมยิงมันตายปะเนี่ย โอ้ยโอ้โหและถามจริง ผมยิงไปเยอะมากอะแต่ก็ลดนิดเดียวเฮ้ยแล้วเราก็ตาย เราสู้ไม่ได้จริงว่ะ และของมันก็ตึงไป มันยิงเราแค่แป๊บเดียวนะเอาเรื่องเกิน มาละตอนนี้มันก็กำลังจะกลับนะ ลองส่องดูดิ ไอ้นี่คือน่าจะเล่นนานชัวร์ ของมันตึงอะ ดูดิไปแล้วว่ะ ไปแล้วจ้าแล้วก็เรียบร้อยครับมา เดี๋ยวไปดูครับว่า โอ้โห แล้วดูชุดผมดิตอนนี้มันยิงจนพังเลยนะชุดเกราะผมเนี่ย ว่า เดี๋ยวไปดูบ้านที่มันเรดเมื่อกี้ครับเผื่อว่าจะมีของเหลือนะ เอาเรื่องจริง ผมว่าเราก็ต้องทำของบ้างละ ไปอัปเกรดบ้านเลยก็ทำของดีๆแล้วก็ไปสู้นะ มาแล้วจ้า โอ้ยดูดิ แล้วของนี่คือเหลือเยอะมากอ่ะ เกินไป แสดงว่าไอ้นี่รวยนะมันเก็บของไปแล้วก็เก็บไม่หมดน่ะ ไม่ก็กระเป๋ามันก็น่าจะเต็มนะ เอาเรื่องจริง แล้วบ้านที่มันเรทนี่คือเป็นบ้านรวยด้วยครับความมั่งคั่งนี่คือเมื่อกี้ก็ 80,000 นะ แล้วอันนี้ก็เรทไป แต่ผมนี่คือขนาดตอนแรกมันยืนนิ่งๆนี่ผมยิงยังไม่ตายอ่ะ มันก็ถึกมาก แล้วปืนที่มันใช้ก็เป็นปืนแรงด้วยเนี่ย แล้วก็พอได้ของมา ใส่ในตู้เซฟเลย นี่ โอเค เก็บไม้หมดครับจังหวะนี้ ทุกอย่างนี่คือมีค่าหมดเลย ผมบอกเลยว่าถ้าเราเจอคนตึงๆนี่คือยิงแทบไม่เข้าอ่ะขนาดเมื่อกี้นี่คือผมก็พยายามจะยิงแล้วนะแต่ก็ damage มันเข้าน้อยมากครับขนาดโดนหัวนี่คือยังไม่ถึง100อ่ะแต่มันก็ยิงผมแค่แป๊บเดียวตายนะ เอาเรื่องจริงแต่ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับแล้วก็มาสั้นๆพอนะเวลาก็ค่อยมาหาเล่นใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะไปละ